ใส่ศิปซ่อนกับผ้ายืดยืด ศิปซ่อนกับผ้ายืดยืดเนี่ย ถ้าเราใส่ไม่ไม่รู้หลักผ้าไอ้ซิปมันจะเด้งนะคะ มันจะเด้ง เราก็เอาซิปวางเลยนะคะ เอาหัวพลาสติกให้แค่ชนตรง ตรงปกหรือว่าตรงคอที่เราต้องการเนาะ แล้วก็เย็บไปเลยนะคะ ในขณะที่เราเย็บ ศิปซ่อนนะ เราจะต้องดึงซิปนะคะ ดึงซิปนิดๆ แล้วก็ผ่อนผ้า ผ่อนผ้ายืดเนี่ย เข้าไปหาตัวจักร อย่าดึงผ้าเข้ามาหาตัวเรา จะทำให้ ซิปโก่ง เป็นผ้ายืดนะ เรายังไม่ต้องไปคำนวณว่า รอยต่อของขอบเอวมันจะอยู่แค่ตรงไหนใช่ไหม เรายังไม่ต้อง ดูนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งข้างก่อน อันนี้ทำไมถึง เก็บตรงซิปแล้วมันเหลือเยอะ เพราะว่าคนใส่ผอมมากนะคะ ผอมมากตัวเล็กมาก เนี่ยเราเย็บมาแค่ตรงรอยที่เราย้ำไว้นะคะ แล้วเราก็เด้งออกเลยนะ ไม่ต้องย้ำก็ได้ ย้ำก็ได้แล้วแต่ พอเสร็จแล้วเราได้ข้างหนึ่งแล้วเนาะ เราก็รูดซิปขึ้นมา วิธีใส่ซิปซ่อนเนี่ยจะบอกบ่อยนะคะ จะทำบ่อย เสร็จแล้วเราก็จะมาติ๊กนะคะ ติ๊กซิปอีกข้างหนึ่งตรงรอย ตรงรอย เอ่อ รอยต่อแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็รูดซิปกลับคืนไป ให้สุดแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จับตรงก้นซิปนี่นะคะ ให้มันเป็นธรรมชาติ ให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ อย่าให้สูงต่ำสูงกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันจะรูดยาก มันจะรูดแบบผิด ผิดฟัน ผิดล็อก ซิปจะแตก เราใช้ตีนผีข้างเดียว ซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัด เสร็จแล้วเราก็จะมาจับดูตรงที่เราติ๊กไว้นะคะ ว่ามันตรงรอยต่อไหม ถ้ามันไม่ตรงเราก็ผลักผ้าเข้าไป ผลักผ้าเข้าไปให้ รอย รอยที่เราติ๊กไว้เนี่ย มันตรงกับ ผ้าที่เขาจะต้องต่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาต่อมาข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่ มันก็เข้ากับรอยที่เราติ๊กไม่ได้นะคะ มันอยู่ที่รอยต่อของผ้าด้วย ผ้านี่ผ่อนตลอดเวลานะคะ ผ่อนตลอดเวลา ดึงซิปหน่อยๆแล้วก็ผ่อนผ้าเข้าไปในจักรตลอดเวลานะ เสร็จแล้วเราก็จับตรงนี้รูดขึ้นเลย มุดออกมาเนี่ย แล้วเราก็มาเช็คนะคะ ตรงนี้ว่ามันเท่ากันไหมแบบนี้นะคะ อันนี้มันเขาต่อมาใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งนี่นะ มันจะตรงกันยากนะคะ เนี่ยที่บอกนะคะ คือเขาทำมาเหมือนผิดทรงไปหมดเลยอะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บหัวซิปให้เรียบร้อยนะคะ เก็บหัวซิปเนี่ยเราก็พับลงไปแบบนี้นะ แล้ว พับหัวซิปซ่อนลงไปก่อนแบบนี้ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะ แล้วก็คิ้วบนนี้เลยนะคะ อันนี้เข้าซิปซ่อนในสไตล์งานโหลนะคะ มันจะมีแบบงานหน้าร้านกับงานโหลมันทำไม่เหมือนกันนะ งานหน้าร้านจะต้องเย็บ ไปก่อนแล้วก็ รีดแบะแล้วก็ มาเข้า เสร็จแล้วเราก็จะมาดูนะคะว่าเนี่ย ซิปมันจะเด้งไหมไม่เด้งนะคะ เนี่ย ซิปมันจะไม่เด้งนะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเราดึงผ้าน่ะซิปเด้งแน่นอนนะคะ เนี่ย ซิปก็จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้มันไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าข้างนี้ใหญ่ข้างนี้เล็กที่เขาต่อมาเนาะ เนี่ยเราก็ไม่ได้แก้ไขตรงนี้เนาะ เราแก้วิธีเก็บทรงอย่างเดียวนะคะ